เนี่ย เกรดเดนเกรดเดนใช่ไหมเออ สวยนะ อันนี้คือพันธุ์อะไรพี่ ไซบีเรียนเหรอครับ อ๋อไซบีเรียนนะ โอ้ โอ้ยตานี้เอ้ยตานี้สวยนะ อันนี้สีข้างหนึ่งสีฟ้าข้างหนึ่งสีดำนะ เออ อันนี้พิทบูป่ะครับ หรืออะไรครับ ตัวนี้ จ้าเอ๋ แหม หน้าโหดนะครับ ตัวนี้หน้าโหดนะ อันนี้ French Bulldog เหรอครับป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 ับนี่ French Bulldog นะ ทางร้านมีแมวขายด้วยนะครับไอตัวนี้น่ารักเชียว นี่ตัวนี้ตัวนี้ ฮาร์ดเวิร์ดฟาร์มนะครับผมจำหน่ายสุนัขแมวสายสายพันธุ์นะศูนย์เก้าแปดเก้าสามสี่หกเก้าสี่สี่นะจ๊ะนี่